iyada chanel
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ในเมือง
บึงสีไฟ
จระเข้ บึงสีไฟเย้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  ใช่ใช่ สาวขึ้นไม่ได้หรอก เฮ้ย ได้ยินก็ชิ
<laughs>
ยังไม่กล้าลง
ไปนู่นนี่ตา เย็นไหมอะดา ยาดากลัวเหรอ ไม่น่ารอน้องด้วยสิ
เราก็ยังก็ไปดูตา
จับมือน้องเดินมา
รอเหรอดา
ดูน้องด้วยสิลูก ไม่ตกลูกก้าวก้าวกว้าง
กว้างๆที่
ๆยาดา ยาดา กลัวเหรอ ไปเข้าไป
แต่ถ้าไปชมเดี๋ยวที่ย่าพาไปอ่ะไปได้
ใช่ค่ะ
มันไม่ลึกไปชมวิวเฉยๆเนี่ยก็ปากจระเข้อ่ะปากตัวใหญ่อ่ะที่มันไม่ใช่ของ
ไอ้ที่มีปลาไหมล่ะ นี่ไงปลาตัวเบลอเลย นู่น มันไม่มีอาหารนะฮะ
นี่ไงเรือตัวเล็กก็มี
ก็เดินไปเลย
เขาปากจระเข้น่ากลัว แต่เนี่ย ลองป้าดูเกาะที่ดีก่อนไหม
เย็นไหม
เย็นมาก
เย็นเนาะ ดูตรงนี้ ไปดูจระเข้ยักษ์ป่ะโหจระเข้ตัวเบลอเลย
กลัวอะไร
<laughs>
ขนาดที่เดินเนี้ยอย่าเลี้ย
ยาดา ยาดาเป็นไร
กลัว ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
<laughs> อ่าพี่พาน้องค่อยๆเดินมา
โอ้ย เออ
เหยียบจระเข้เลยเหรอ
ปีนได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ตก
หนูทำได้ปีน ปีนนะ ที่ท้องจระเข้เถอะ อยู่อยู่อยู่ ไม่ถ่ายรูปมาปีน
เอาถ่ายรูปตอนหนูปีนเหรอ
ถ้าเขามันมีประตูเข้ามาเลย
ญาดาหนึ่งสองสามเอาใหม่หนึ่ง หันหน้ามา
จระเข้อยู่ไหนอ่ะ
อะไรคะ
จระเข้อะ
จระเข้อยู่ตรงนู้นไงที่เราเคยให้ไปให้อาหารไง
ตรงไหน จำไม่ได้
ตรงนู้นตรงที่มีรถจอดนู่น ระวังตกน้ำ
ตรงนั้นไปไม่ได้
ได้แค่นี้แหละ เย็นสดชื่นมากเลยโอ้โห
ถ้าเขามันมีน้ำด้วยอ่ะ
ใช่ไงมันเป็นบ่อน้ำเป็นจระเข้อะ
จระเข้อยู่ข้างในท้องจระเข้ปลอมอ่ะ
จระเข้ตอนแรกมันมีจระเข้จริง
ตอนนี้มันเริ่มโตแล้วใช่ไหม
ตอนนี้เขาปิดไปแล้ว เขาเอาจระเข้ไปอยู่ตรงที่ให้อาหารที่เดียว
จระเข้อยู่ข้างในนั้นเหรอ มีด้วยเหรอ
หันหน้ามา ตัวอะไร
แล้วก็จับ แล้วก็จับให้
อืม
แล้วมันตกใจด้วยตกใจได้ฮะตกใจได้ ตกตกใจไง
ฮะ
มันตกใจได้แล้วมันก็พุ่งใส่เลย
อ๋อมันตกใจมันก็พุ่งใส่เลยเหรอ
ใช่หนูเคยดู
อะไรนะคะ
หนูเคยดูแล้วมันพุ่งใส่ได้ พอใครไปเรียกมันก็จะตกใจแต่ขนาดนี้เลย ขึ้นไปเข้าได้นะเข้าได้
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เขาให้เฉพาะเจ้าหน้าที่ ไป เดินกลับทางนี้เลยเดินวนไปเลย ดา <laughs>
แดด หนูหนูไปดูปลาแล้วแดดก็ออก
เออ
นะคือไอ้ที่มันได้แหวนเขาจับอันนี้กัน
เบาๆเบาๆขาสั้น
ดาวเริ่มจับบอกจับไม่ถึงอะ
ไม่ถึงหรอกลูกแขนยาดาไม่ถึง อ่ะ
จับไม่ถึงหรอก ไปนะพี่เมฆอะ เอาแล้วดีกว่า
มาบ๊ายบายก่อน พี่ดา บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมอะไรคะ
กดไลค์กดแชร์
บาย